ค่ะก็ชื่อแพทย์หญิงกชวรรณ พลอยทับทิมนะคะเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ผู้ปกครองทุกท่านฟังนะคะถึงโรคบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะภัยเงียบที่พ่อแม่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ ก็โรคบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของสมองนะคะในส่วนที่ควบคุมในเรื่องของการอ่านการเขียนแล้วก็การคำนวณเราจะพบเด็กกลุ่มนี้ได้นะคะมีปัญหาทางด้านการเรียนแม้ว่าสติปัญญาของเขานะคะจะอยู่ในระดับที่ปกติค่ะ ก็จำง่ายๆนะคะมี3ประเภทค่ะก็คืออ่านเพี้ยนเขียนผิดแล้วก็คิดเลขมั่วซึ่ง3ประเภทนะคะในรายละเอียดก็คือลำดับแรกอ่านเพี้ยนนะคะก็คือเด็กจะมีปัญหาเรื่องการอ่านตั้งแต่อ่านคำได้ไม่คล่องหรืออ่านได้แต่อ่านแล้วตะกุกตะกักนะคะไม่ราบรื่นเนาะหรือว่าแม้อ่านได้คล่องดีแต่จับใจความไม่ได้ค่ะอันส่วนที่2นะคะก็คือเรื่องของการเขียนการสะกดเด็กอาจจะมีปัญหาตั้งแต่เขียนตัวอักษรสลับด้านนะคะเช่นดอเด็กเป็นคอควายหรือคอควายเป็นดอเด็กอะไรอย่างนี้นะคะสลับด้านทั้งสระวรรณยุกต์แล้วก็ตัวอักษรเลยเด็กก็จะมีความลำบากในการสะกดเนาะส่วนใหญ่ที่เราจะเจอก็คือเด็กก็จะจดงานได้ไม่ทันจดงานไม่คล่องหรือแม้กระทั่งไม่เข้าใจไม่รู้ว่าต้องจดอะไรอันที่3ก็คือในเรื่องของการคำนวณนะคะเด็กก็อาจจะถ้าเกิดว่าเล็กๆเนี่ยเราอาจจะพบว่าเด็กไม่รับรู้ถึงความที่เป็นจำนวนเนาะเช่นเราขอของ5ชิ้นจากเด็กแต่เด็กก็จะหยิบไม่ได้นะคะก็จะไม่เข้าใจว่า5ชิ้นคืออะไรหรือแม้กระทั่งโตขึ้นมาอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ต่างๆนะคะแล้วก็ถ้าโตไปมากกว่านั้นอาจจะไม่เข้าใจการตีความตีโจทย์ที่เป็นโจทย์ทางคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ ปัญหาที่อาจทำให้เราสงสัยในส่วนของโรคตัวนี้นะคะก็คืออันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือปัญหาทางด้านการเรียนเด็กก็จะมีผลการเรียนต่ำนะคะเรียนได้ช้ากว่าเพื่อนๆนะคะซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เด็กเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนหนีเรียนหรือว่าไม่เข้าห้องเรียนนะคะไปโรงเรียนแล้วไม่มีความสุขเนาะไม่อยากไปโรงเรียนอาจจะเกิดภาวะทางอารมณ์เช่นซึมเศร้าหรือวิตกกังวลได้นะคะมากกว่านั้นอาจจะพบปัญหาทางด้านร่างกายเช่นปวดท้องปวดหัวเวลาที่เด็กจะต้องไปโรงเรียนค่ะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นอาการที่คุณพ่อคุณแม่สังเกตได้ตั้งแต่ช่วงต้นค่ะ การรักษาโรคนี้ยังไม่ได้มีวิธีที่แน่นอนนะคะ แต่เราก็จะเน้นที่การฝึกฝนอันดับแรกสิ่งที่หมออยากจะแนะนำผู้ปกครองที่พบปัญหานี้ในลูกๆของผู้ปกครองนะคะ คือเข้าใจให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ค่อยๆสอนไป เราจะให้ผลตอบแทนที่ดี มีรางวัลให้เมื่อเด็กมีความตั้งใจที่จะฝึกฝนหลีกเลี่ยงการตำหนิการดุที่จะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกไม่ชอบที่จะเรียนวิชานั้นๆ เรียนเสริมตั้งแต่ระดับที่เด็กทำได้ก็คือเริ่มที่ง่ายๆนะคะ ไม่เอาโจทย์ที่ยากเกินไป เพราะไม่อย่างนั้นเด็กจะรู้สึกท้อและไม่อยากทำ ในส่วนของโรงเรียนเองที่สามารถช่วยได้ให้คุณครูสอนเสริมนะคะ เป็นพิเศษให้สำหรับเด็กกลุ่มนี้ หรือมากกว่านั้นอาจจะมีโปรแกรมนะคะ หลักสูตรเฉพาะรายบุคคลที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนได้ตามระดับความสามารถของเขาและมีความสุขในการเรียนยิ่งขึ้นค่ะ